Hola mi amigos, bienvenidos a mi canal. เฮ้ย ทำไมวันนี้ทักทายแปลก <laughs> ก็ไม่มีอะไรนะคะ จะมาแชร์ภาษาสเปน ก็เลยทักทายนะคะ ให้เข้ากับภาษาสักหน่อยนะคะ สำหรับหัวข้อที่หญิงจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะคะ เป็นหัวข้อเกี่ยวกับพยัญชนะในภาษาสเปนนั่นเองนะคะ หรือว่าเรียกว่า el alfabeto เฮ้ย ฟังทันไหมนะคะ el alfabeto นะคะ แปลว่าพยัญชนะในภาษาสเปนนะคะ ก็มีอะไรยังไงออกเสียงยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันค่ะ หญิงจะมีตัวอย่างคำให้ด้วยนะคะ ก็คือออกเสียงพยัญชนะใช่ไหมคะ แล้วก็มีตัวอย่างคำให้ แล้วก็เพื่อนๆก็ลองฟังนะคะ แล้วก็ออกเสียงตามกันดูนะคะ ตัวอักษรในภาษาสเปนนะคะ มันก็จะหน้าตาเหมือนภาษาอังกฤษเลยนะคะ มันจะมีบางตัวที่ต่างกันแค่นั้นเองนะคะ ก็เพราะว่ารากรากศัพท์รากภาษาเนี่ยเขามาจากภาษาละตินเหมือนกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเค ตัวแรกนะคะ อ่ะ หรือ A ในภาษาอังกฤษนะคะ ตัวอย่างคำก็เช่นคำว่า adios แปลว่า bye bye นะคะ ตัวที่สองค่ะ B B หรือ B ในภาษาอังกฤษนะคะ ดูปากนะคะ เวลาเขาออกเสียงนะ เขาจะมีเสียงแบบ b อย่างเงี้ยนะคะ ให้ให้เหมือนมีลมในปากแล้วก็ระเบิดออกมานะคะ เออ ตัวอย่างคำนะคะ bueno bueno ทันไหมคะ ตัวที่สามค่ะ C เห็นลิ้นหญิงไหมคะ C เวลาพูดนะคะ ให้เอาลิ้นมาแตะที่ฟันนะคะ แล้วออกเสียงนะคะ C ง่ายไหม ง่ายเนาะนะคะ ตัวอย่างคำก็เช่น casa แปลว่าบ้านนั่นเองนะคะ ตัวที่สี่ค่ะ de de ตัวอย่างศัพท์นะคะ donde นะคะ ที่ไหนนะคะ ง่ายไหม ง่ายไหม ง่ายเนาะ A B C D นะคะ สี่ตัวแล้วนะคะ ตัวต่อไปค่ะ A A นะคะ ตัวอย่างก็เช่น ella หรือ she ในภาษาอังกฤษนะคะ ค่ะ ต่อไป F F ตัวอย่างนะคะ fácil แปลว่าง่ายนะคะ <laughs> ต่อไปค่ะ G เฮ้ย หน้าตามันเหมือน G อ่ะ แต่มันออกเสียง G นะคะ ไม่เหมือนกันเนาะ ก็ตัวอย่างนะคะ gracias gracias แปลว่าขอบคุณ ค่ะ H H เฮ้ย H แต่ออกว่า H นะคะ ตัวอย่างคำอ้อจะบอกว่าตัว H ในภาษาสเปนนะคะ เขาจะไม่ออกเสียง คือมันใส่ไปอยู่ในตัวตัวในคำไหนก็ตามนะคะ H มันจะไม่ออกเสียง อย่างเช่นคำว่า hola เราจะไม่อ่านว่า hola นะคะ เราจะอ่านว่า hola เพราะว่า H มันไม่ออกเสียงค่ะ ต่อไปค่ะ E E หรือ I ในภาษาอังกฤษนะคะ เช่นคำว่า interesante interesting นะคะ ในภาษาอังกฤษนั่นเอง ต่อไปนะคะ J J หรือว่า J ในภาษาอังกฤษนะคะ ตัวอย่างคำ jamón โหหญิงชอบมากเลยนะคะ หรือว่าแฮมนั่นเองนะคะ อร่อยค่ะ jamón <laughs> ตัวต่อไปค่ะ กะ กะ หรือ K ในภาษาอังกฤษนะคะ ตัวอย่างเช่น kilómetro kilómetro กิโลเมตรนั่นเองนะคะ ตัวต่อไป L L หรือ L ในภาษาอังกฤษนะคะ เช่นคำว่า luz หรือ light นะคะ นั่นเอง เอ่อ ตัวต่อไปค่ะ M M ทันไหมคะ ทันเนาะ หญิงไม่ได้ออกเสียงเร็วไปใช่ไหม ตัวอย่างค่ะ madre madre แปลว่า mother ในภาษาอังกฤษนะคะ แม่นั่นเองนะคะ ตัวต่อไป N N นะคะ ตัวอย่างเช่น noche แปลว่าตอนกลางคืนนะคะ night นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวที่ต่างจากภาษาอังกฤษนิดนึงนะคะ มันจะเป็นตัว N แต่มันจะมีสัญลักษณ์เหมือนหยักๆข้างบนนิดนึง หญิงจำไม่ได้แล้วว่ามันเรียกว่าอะไรนะคะ ตัวนี้นะคะออกเสียงว่า N N นะคะ ตัวอย่างเช่น niño แปลว่า boy นะคะ ก็คือเด็กผู้ชายในภาษาอังกฤษนะคะ ตัวต่อไป O อันนี้ออกเสียงเหมือนภาษาอังกฤษเลยนะคะ O ตัวอย่างเช่นคำว่า ojos หรือว่าตานะคะ ต่อไปค่ะ P P หรือว่า P ในภาษาอังกฤษนะคะ ตัวอย่างคำก็เช่น padre padre นะคะ ก็คือพ่อนะคะ ต่อไป คู่ คู่ หรือ Q ในภาษาอังกฤษนะคะ เช่นคำว่า que หรือ what <laughs> ในภาษาอังกฤษนะคะ อะไรเนี่ย <laughs> ต่อไปค่ะ R ดูดีๆนะคะ อันเนี้ยจะคนไทยอาจจะได้เปรียบเพราะว่าเรามีรอเรือใช่ไหมคะ ตัว R เนี่ยมันจะออกในภาษาสเปนเนี่ยมันจะออกเสียงว่า R R นะคะ ตัวอย่างเช่น ropa แปลว่าเสื้อผ้านั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ S S หรือ S ในภาษาอังกฤษนะคะ ตัวอย่างเช่น sí sí ก็คือใช่แล้ว ใช่ yes <laughs> ต่อไป te te ก็คือ t ในภาษาอังกฤษนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่า tiempo แปลว่าเวลานะคะ ต่อไปค่ะ u u นะคะ หรือว่า u ในภาษาอังกฤษนะคะ อย่างเช่นคำว่า uno <laughs> ก็คือหนึ่งแปลว่าหนึ่งนะคะ ต่อไปตัวนี้นะคะจำให้ดีนะ ตัว v v หรือว่า v ในภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าเวลา v นะคะ มันไปอยู่ในคำคำไหนเนี่ย มันจะออกเสียงเหมือนตัว B เลยนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่า vino vino นะคะ แปลว่า wine นะคะ wine ที่เราเอามาดื่มเนี่ยแหละ ก็จำไว้นะคะ ตัว V เวลาออกเสียงออกเสียงเป็นเหมือนตัว B ในภาษาอังกฤษนะคะ ต่อไปนะคะ V doble V doble นะคะ หรือ W ในภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ ตัวอย่างก็อย่างเช่นคำว่า kiwi kiwi ที่เป็นผลไม้เนี่ยแหละค่ะ เนาะ ตัวต่อไปนะคะ X X หรือ X ในภาษาในภาษาอังกฤษ <laughs> เริ่มสับสนแล้วนะคะ ในภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ หรือตัวอย่างคำนะคะ explicar explicar หรือแปลว่า explain อธิบายนั่นเองค่ะ ตัวต่อไปค่ะ Y ทันไหม <laughs> ตัวนี้แอบยากนิดนึงนะคะสำหรับคนไทยเนาะ Y นะคะ Y ในภาษาอังกฤษนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่า yo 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 ไม่ใช่โยอย่างนี้นะคะ yo ก็คือ I นะคะ ก็คือฉันนั่นเองเนาะ ต่อไปตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ง่ายไหมง่ายเนาะนะคะ พยายามแบบฝึกออกเสียงกันนะคะ ตัวสุดท้าย zeta zeta นะคะ เอาลิ้นออกมาด้วยเหมือนตัว C เลย zeta นะคะ หรือ Z ในภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่น zapato แปลว่ารองเท้านั่นเองค่ะ โอเคก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตัวอักษรภาษาสเปนนะคะ หญิงว่าง่ายนะ พยายามแบบค่อยๆฝึกออกเสียงไปนะคะ หญิงก็ไม่ได้เก่งอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าเราพยายามสังเกตนะคะว่า เอ๊ะเจ้าของภาษาเขาออกเสียงยังไงนะ หรือบางทีเราดูรายการทีวีนะคะ หรือฟังเพลงภาษาสเปนอะไรก็ตามเนี่ย เราก็จะคอยสังเกตนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะคะ หญิงก็จะคอยแชร์สิ่งที่หญิงเรียนมาเรื่อยๆนะคะ ว่าเออหญิงได้เรียนรู้อะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็มาแชร์ให้เพื่อนๆเราได้เรียนกันนะคะทำไมถึงมาแชร์ภาษาสเปนนะคะ เพราะว่า รู้สึกว่ามันเป็นอีกภาษาหนึ่งที่คนมันใช้เยอะมากนะคะ แล้วก็อยากให้คนไทยอ่ะแบบดูดีดูเก่งในสายตาฝรั่งอะนะคะ ก็เลยคิดว่าเออวิดีโอนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนที่ดูอยู่ ถ้าเกิดว่าอืมใครที่มีความรู้มากกว่าหญิงอะค่ะ ก็แนะนำได้นะ เพราะว่าหญิงก็กำลังเรียนอยู่เหมือนกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้ ถ้าใครชอบนะคะ ก็กดถูกใจนะคะ กด subscribe ไว้ก็ได้ แล้วก็หญิงจะแชร์วิดีโอดีๆแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ Adios.